สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่าน ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือพระปิดตามหาลาภพิมพ์จัมโบ้รุ่นเพชรรุ่งโรจน์สร้างขึ้นตามพุทธศิลป์แบบต้นตำรับของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นเก่าๆนะครับผมโดยวัตถุมงคลรุ่นนี้สร้างขึ้นจากเนื้อผงเก่านะครับผมที่หลวงปู่โต๊ะท่านได้สร้างแล้วก็แช่น้ำมนต์ไว้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าพระปิดตารุ่นเก่าๆของวัดประดู่ฉิมพลีนี่จะไม่มีเลยนะครับผมก็คือผงเถ้าอังคารธาตุนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่ผสมลงไว้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าพุทธคุณคุ้มค่าเกินราคานะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ พุทธลักษณะของพระปิดตามหาลาภพิมพ์จัมโบ้รุ่นเพชรรุ่งโรจน์นะครับผมก็จะเหมือนกับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้รุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับผมนี่ฮะพุทธลักษณะเหมือนกันเลยนะครับผมอ้วนล่ำนะครับผมความ กว้างนี่ก็จะอยู่ประมาณ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด นะครับผมบวกลบนะครับผมส่วนความสูงนี่จะอยู่ประมาณ สามจุดห้า หรือ สามจุดหก เซนติเมตรนะครับผม นี่ฮะ เป็นพระควัมปตินะครับผมอ้วนท้วน สมบูรณ์นะครับผม ลักษณะของพิมพ์นะครับผมก็จะมีพิมพ์ที่ลึกนะครับผมแล้วก็ติดชัดเจนนะครับผมบางองค์พบว่ามีการเคลื่อนของพิมพ์นะครับผมก็ทำให้เกิดเส้นซ้อนเล็กน้อยนะครับผม บางองค์ก็ เป็น มีพิมพ์ที่ไม่ขยื่นนะครับผมก็จะไม่มีร่องไม่มีรอยอะไรนะครับผมอันนี้ก็พระศกเป็นพระศกแบบเม็ดนะครับผมนี่ฮะ ด้านหลังนี้เรียกได้ว่าลึกมากๆนะครับผม สำหรับพิมพ์จัมโบ้นี้จะมีการฝังตะกรุดนะครับผมอาจจะเป็นการฝังตะกรุดทองคำนะครับผมสองดอกนะครับผมเป็นการฝังตะกรุดทองคำคู่นะครับผมส่วนพิมพ์เล็กก็จะเป็นตะกรุดเงินคู่นะครับผมซึ่งอยู่ในชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันนะใหญ่นะครับผม ตัวยันนะนะครับผมบางท่านบอกว่าจะต้องมีรอยขยื่นเป็นสองชั้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมแต่ว่าพิมพ์ ที่ ไม่มีการขยื่นก็มีเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าจะต้องขยื่นแต่ว่าเราสังเกตว่าตัวอักษรยันจะต้องลึกนะครับผมด้านบนเขียนหลวงปู่โต๊ะนะครับผมแล้วก็เป็นยันนะใหญ่ ข้างล่าง วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ขอบด้านข้างก็จะมีเนื้อพลิกปลิ้นนะครับผมมาด้านหลังนะครับผมนี่เป็นเอกลักษณ์ของ พระพิมพ์เนื้อผงวัดประดู่ฉิมพลีจริงๆนะครับผมนี่ฮะมากบ้างน้อยบ้างนะครับผมแต่ว่าต้องมีนะครับ เนื้อ ผงก็เป็นเนื้อผงเก่านะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมก็จะมีเนื้อผงเก่าที่แช่ไว้ในตุ่มน้ำมนต์ของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเมื่อครั้งที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนี้ท่านมรณภาพในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับผม นี่ฮะ นอกเหนือไปจากนั้นนะก็มีการผสมผงอาคารธาตุด้วยนะครับผมเชื่อได้ว่ามี พุทธคุณแบบ หาที่สุดมิได้นะครับผมในรุ่นเพชรรุ่งโรจน์นี้นะครับผมนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของพุทธพิธีนะครับผมทางวัดได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมโดยประธานฝ่ายฆราวาสนะครับผมมีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับผมทรงเสด็จดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีนะครับผมส่วนประธานฝ่ายสงฆ์นี่ก็จะเป็นสมเด็จพระสังฆราช ญาณสังวรนะครับผมวัดบวรนะครับผมแล้วก็ มี สมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยววัดสระเกศนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะครับผมอย่างเช่นหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับผมหลวงพ่อ หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะครับผมแล้วก็มี หลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโยนะครับผมวัดธาตุมหาชัยจังหวัดนครพนมนะครับผมเรียกได้ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนี่ มา เกือบหมดนะครับผม นี่ฮะเพราะฉะนั้นแล้วพุทธคุณนี่เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆนะครับผม พุทธคุณของพระผงรุ่นนี้นะครับผมเป็นไปในทาง นิ่มนวลนะครับผมเมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาดนะครับผมตามตำรับของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่น่าเสาะแสวงหามาเก็บไว้นะครับผมเพราะว่า พระก็ยังมีมูลค่าราคายังสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับผมยังอยู่ที่หลักพันต้นๆอยู่นะครับผมส่วน เนื้อหา ภายในนะครับผมก็อย่างที่กราบเรียนไปนะครับผมเป็นผงเก่าของ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่ท่านได้ สร้างไว้ตั้งแต่ดำรงธาตุขันธ์นะครับแล้วก็มีผงอังคารธาตุเรียกได้ว่ามี ดี เอ็น เอ ของต้นตำรับนะครับผมผสมผสมอยู่ในนี้นะครับ นี่ฮะก็เลยอดไม่ได้นะครับผมที่จะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้นี่อาราธนารุ่นนี้ไว้นะครับผมก็เหมือนกับอาราธนา พระรุ่นเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับผม เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านอย่างแท้จริงอีกองค์หนึ่งนะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้มีพระพิมพ์ใหม่ๆของหลวงปู่โต๊ะก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ศึกษาร่วมกันอีกนะครับผมสวัสดีครับ